โอ้แม่น้ำเต็มไปหมดแม่น้ำเต็มไปหมด เดี๋ยวนะหมีจะไปเก็บรูนนงไหนวะนะ
ข้างล่างนู่นไงตรงนี้
นี่ไง
แล้ว แล้วของฝั่งเราอะ
มิลิกิ
เอา ของเราเก็บแล้ว
ของฝั่งมึงก็อยู่ตรงมึงไง
ฮะแล้วเราเก็บไปแล้วเราเก็บไปยังเก็บแล้วเนาะ
เก็บแล้วเพื่อน เก็บแล้ว ฮัลโหล
ไม่ได้วะ
ผ่านโว้ย
เอ้ยคุณโดดเลเวลห้าแล้ว
โอ้โห
เราจะตาย
โอ้โหไม่โดนใครเลยสักคน
เลาะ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 
เอา
มันลึกไปเพื่อน
เอา
นี่คือ เหมือน
อ่าแกแก
เฮ้ยป้อมกูอยู่ไหนวะ
เอ้าข้างบน
อะไรวะนะ
ก็ตายนั่นนะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยช่วยช่วย
ไอ้ แม่ มันอยู่ในควันน่ะ แกแกนี่กูด้วย เฮ้ยคิดถึงล่วงหน้าล่วงหน้าวะ
ล่วงล่วงไกลไปหน่อย
เอาไงควันลิกี่ดีไหมเนี่ย แปลงร่างไม่ได้
ฟอสตาฟ ไม่ให้ทำไง ต้องเสียศักดิ์ศรีหมีนิดนึงอะ
อุ้ยลิกิอีกแล้วมึงอี
ทำไมกูไม่เห็น
ไหนไหนไหน ไหน
กูไม่เห็นอะไรโผล่ในจอเจมเลยวะหรือมีมันบังวะ
มันประสาทหลอนมันเนี่ย
มันบิงได้ด้วยว่ะ
มันออกบิงมันออกบิง
อ๋อไอ้ก็ว่าอยู่มันซุบซับแล้วก็บิงออก
ที่มันไม่เห็นในใน minimap ว่ะ อันนี้คือปกติหรือเปล่ามันใช่ไหม
เห็น
ไม่ทำไมกูไม่เห็นเลยอ่ะ
ตาบอด มันวินวอล์กไอ้
ไม่ไอ้ skill อะไรก็ไม่ไม่เห็นอะตอนที่มัน
ใช่ใช่ใช้ skill มันหายตัวอยู่ต่อให้มันใช้ skill อ่ะ
กูถามจริง
ไอ้นั้นไม่ใช่ patch ใหม่นะ
อ้าว อ้าวคลิปคลิปเนี่ยเปลี่ยนของแล้วเหรอ
ใช่
เอ้อ
กูพูดไปแล้วนะว่ากิฟเนี่ยมันไม่ของสายฟ้านะ
เล่นก่อนอ่านทีหลังเป็นไงล่ะ
เนี่ยเหรอ Tormentor ใช่ไหมนี่คือ Tormentor ใช่ไหม
ทันทัน
กู solo Tormentor ได้ปะวะ
เพื่อ
นี่นี่ลิกกี้อยู่นี่
โอ้
มันไปไหนวะ
พี่บอกไปแล้วพี่
อ่ะครับใหม่ได้ครับอะไรอีกอะ
Butcher ได้ rune เล่นไหมมีใครเล่นไหมสายทุบ
ส่งมาให้กู
กูว่าแล้ว
ให้เราเล่นมาแบบไหนอะ
เอาที่ถนัดเล็ก
ไม่ถนัดสักทางเลย
เอา
ก็ไม่เลนด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจมส์เอาเปล่าไม่ทันปะ
เดี๋ยววาร์ปเนี่ย
ได้วะได้
เออไปถึงรีโหลดนะ
ผมเออเออเออว่ะไอผมไม่ได้อัพ ห้าห้าห้าเหมือนเดิมไอ้วงกลม
Understand nothing.
ระวังนะ มันแห่ไปแล้วมีไมเดนด้วยนะกูไม่มี
ตายหมดตายหมดอย่าดูถูก Butcher ผม เฮ้ยพี่ปั๊ม
ไปเล่นต่อ ฮุกได้แล้วไม่อีกไอ้อัพฮุกไว้หนึ่งโอเค
complain อะไรเยอะแยะวะ มึงต้องด่ามาดิว่ามาไม่ข้อไบเดนเนี่ย
ไม่ถึงไม่ได้มันถอย ยังไม่ชินแมปนี่
มีอีกไหม โอ้ยเหี้ยแล้ว
เดียวแล้ววะ
รีโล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 
โลลิ
รีโลรีโลโลรีโลรีโลรีโลโลรีโลรีโลตัดสายตัดสายตัดตัดกูไม่อยู่แล้ว
ไปด้วยกันเถอะพี่
มามามา
เดี๋ยวกูว่าไปช่วยเดี๋ยวกูว่าไปช่วย
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ต้องผม
ไปกูไป
โดดโดดโดดมาโดดมา
มาแล้วมาแล้วไม่ห่วงไม่ห่วง
ตบมันตบมันตบมัน
โดดมาโดดมา
ตบอยู่ตบอยู่โอ้โหย
ตัดสายตัดสาย
เพื่อนก็มากันหมดมึงตัดสายตัดสายอย่างเดียวไอ้
น้ำตาจะไหลฮีโร่ช่วยชีวิตบอกตัดสายตัดสาย
ความผูกพันก็อีกเรื่องไอ้
มานาไปไหนมาปั๊มมึงออกคาถาพายุไป
กำลังดูอยู่
มึงดูไกลไกลเก่ามาหน่อยของมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
ไม่อะสามสามตอนนี้สามสิบเจ็ด E ป่ะ
ไม่ใช่สามจุดแปด
What the fuck
เล็ตคือเอ่อพาสซีฟมันอะ
มาจากโลกไหนเนี่ย
ไม่เห็นมีไกด์สามสิบแปดเลย
สู้เขาสู้เขา
ผมมาไปด้วยวิธีคลาสสิก
ไม่ใช่มึง
คุยนั่นตายดินกตายดิ
มีใครช่วยฉันไหม
ผมไม่เหลืออะไรแล้วผมไม่เหลืออะไรแล้วผมหมดทุกอย่างแล้วทำไม
เอาไม่มีใครอยู่ตรงนี้แล้วเหรอ
นั่นสิ
คิดว่าไง
ฉันจะตายอ่ะ
แต่กิโลมีสี่สิบนั้น
เฮ้ยเราลวกอืมลวกกลับมาในไฟ
โอ้ย
โอ้ย เฮ้ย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 บอกไม่อย่ารีบได้ไหม
อีวอกกี้มีสาม facet ยังไม่ได้อ่านสักอันวอร์ดกลางปักไหนวะ my friend
มันอย่าอย่าถามเลยมันเป็นไม่มีใครรู้
เอ้ยเอ้าเอ๊ะที่ที่ที่ไหนวะ
มีที่ไหนวะ
อ๋อโอเคโอเครูนอยู่นี่
ไอ้ท็อปเล่นมาเกมมึงแล้วไม่รู้ว่ารุนอยู่ไหนได้ไง
รู้ของข้างบนว่าอยู่ตรง
ไหน
เอาเฮีย
นี่นี่ไงอะไรของมึงเนี่ย
อ่าโอเค ข้ามัน
โอ้ยอะไร
ข้ามันข้ามันข้ามันว้า
ที่มึงมึงมีปีกนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่เกิดเพื่อนแพ้ละ
เฮ้ย
วะ
คลิปเล็กตรงนี้หายไปไหนนะ
ไอ้
เฮ้ยเบื่ออุ้ยโอ้ลูกชิ้นกูโคตรใหญ่มาแล้วเพื่อนๆ อ๋อ
โอเค
อ่า
โอเค อ้อยหมดอ้อยหมดอ้อยหมด อ้อยหมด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 
มาล้างหมดแล้วนะแต่ว่า เฮ้ยเฮ้ย
จบ
กูไม่ปล่อยมึง โอ้ยเหนื่อยว่ะ
This is the funk bass your mom will appreciate.
Isn't it terrific?
เกมฟาร์มไปแล้ววะ
ไม่เจอหน้าใครมาพักใหญ่ๆแล้ว
หัวตรงไหนวะ
แล้วกูอยู่ลึกแล้ว
เออ สุดท้ายเขาพุ่งไปเลย ที่เป็นการล่า
ไอ้เหี้ย
ไอ้ยาแล้วเดินขึ้นมาทางนี้ด้วย
โอ้โห
มันเหมือนมีวอร์ดอะ
มันอยู่ข้างบน
ตกไม่แพทใหม่เลยว่ะ
ไม่หรอกแพทเก่าก็เป็นแบบนี้
ไอ้ฟังเต็มจอกูเลยลูกชิ้นมึงไอ้จอลง
เต่า
ทำไมเขาไม่เหมือนคีป่าเลยวะ
เหลือพี่
รีมีมานาอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยพี่โดนพี่โดน
ปัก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 
ปักปักเอ้ยทำไม ลุยยังไงวะเนี่ย โอ้รอเก็บรูนสิบสี่ก็ดีแล้ว
ไอ้ท็อปหลอนดอกแล้วพี่ อืมกูโดนใบจากใครวะปักใช่ไหม
What's up What's up boy
เนี่ยกระสุนวงจักรในนารูโตะเท่ชิบหาย
พี่อย่าไปชมมันเยอะพี่ เจมบินมาลงมาหน่อยบินลงมาหน่อย เอาไอ้
นี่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 
ขวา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  เจอกูเจอกูวิ่งมาเจอกู
แพทใหม่ไม่อยากเล่นดอทแล้วอ่ะแม่งเยอะชิบหาย
ใจเย็นพี่พี่ยังไม่ได้เล่นสักแผ่นเลย
ข่าว ข่าวฟอก็ไม่จบ
ท็อปตุ๊บตับตุ๊บตับ
ผมเองผมเองผมเอง
โอ้ยตายอืม
ตายตายตายหมดเฮ้ย
What the fuck
ขออ่าน skill มันหน่อยดีอ่านเลยวันนั้นบุก
มันก็เป็นเวทอย่างเงี้ยเวทเวทแบบเหมือนมังกี้อ่ะเวทแบบ damage ขึ้นเลขม่วงอ่ะ
ไอ้ง่วงนะ
ก็เหมือนใน
กูกูเนี่ยง่วงแล้วเอ๊ะ ไม่เท่าไหร่นะแพทใหม่
เฮ้ยสเปคเหรอวะมันได้อยู่เหรอวะ
อุ้ยเอาเมาเล่นอยู่บน
ถ้าวินรัน ออกกีบเมียไม่ได้แล้ว ต้องทำไงวะ
ลองถามวิลันตาแรกดูพี่ ไม่ไม่เหมือนแรงวะ
เออเหมือนแรงนะแต่แบบ
มั่นใจหน่อยดิ
เหมือนไง
Your middle tower's taking a beating. Are you letting them do this?
ลุยเลยลุยเลย
เอาลูบิกนะ
ลงได้ลงได้ลงได้
กูโดนอะไรวะน่ะ
Your top tower's under attack.
อุ้ยปังเอาไม่โดน เฮ้ย อะไรอะอะไรอะ
forty-one category, and he's hurled that one well, well.
ตัวดึกที่ไปไกลกว่านั้นก็ได้
ไม่ได้พี่มันได้แค่นั้น ตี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 
อะอะไรนะ เอวให้ตายเถอะเลือดเต็มทุกตัว
มึงลงรูบิกก็ได้นะมันไม่มีของหนีมึงมันอันตีแล้วนะมันอันตีแล้วนะ
เฮ้ยท็อป
ท็อปลงหลังไอ้ท็อปลงหลัง
ท็อปหนีได้ไหม
ที่หายแล้วไอ้ท็อป
ทำไมมึงไม่ได้ชุลมุนกันเลยเหรอวะมันถึงแบบหันหลังกลับมาหากูได้ทุกตัวเลยเนี่ย
มันเป็นลิงมันเป็นลิงมันเป็นลิงกลางติแล้วก็
เปิดอันตีเฉย
โอนอ่ะเพื่อน
เวลาจะลิเกีย
โอ้ยนี่ไม่ใช่ของมึงนี่หว่า
เออ
โดดใส่โดดใส่ไอ้ผ่านลูบิก
ในตัวอย่างนั้นเลย
มึงคนเดียวก็พอ
ว้า
ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า
ย ว้าย มือคนเดียวก็พอ
เฮ้ย
ว่าไงว่าไงพูดมา อยากได้อะไร
ไอ้นายกี่เกีย
เราไปขอมันดีๆ เฮ้ยซิกิดีไป อันติมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยของ
ไอ้บาท
ไอ้บาท
เปล่าไม่ใช่ของมึงหรอวะ
ไอ้ที่มันยัง ไม่ใช่ของกูเครื่องนั้นแหละท้ายเกมอ่ะ
ไอ้สัตว์
ชอบมาเกม
แล้วของมึงไปไหนวะ
อย่างชอบ คิดถึงแพทก่อนหน้านี้จัง <laughs> ไอ้ย้อนถึงวันวานแล้วอะกูช่วยด้วย